สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่สามนะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่สิบเมษายนตรงกับวันเกิดของพี่ชายพี่สุพอดีนะฮะ วันนี้เขาก็จะไปทำบุญวัดนะฮะเขาจะเลี้ยงคนสามร้อยคนเลี้ยงอาหารที่วัดสามร้อยคนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างโอเคนะฮะว่าเวลาเราเลี้ยงที่ที่อินเดียเนี่ยเวลาเขาจัดเลี้ยงเนี่ยเวลาเลี้ยงคนยากจนมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกัน ริชา ริชากุตี ริชา ฮัลโหล เอ้ย เอ้ยเอ้ยริชา say hello say hello อ่าชื่อ โบเวนโตนะฮะ ตอนนี้อะไร
ลิมก้า
ก้าโอเค
เป็นเป็น spice ของอินเดียเนี่ย
สไปซ์ของอินเดียนะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้
ก้ามันก็เหมือนลิมก้าเลมอนต้า
นี่ แล้วก็มีตัวนี้ เลมอนต้านะฮะ อันนี้มีแค่ที่เชนไนนะฮะ How's it?
Fantastic.
Fantastic. What is the taste?
Tastes like a kind of grape juice,
Oh, grape juice.
but sweetened grape juice.
Ah, okay.
And with uh, fizz.
Ah, with fizz มีโซดาด้วยอ่ะ นี่นะครับ เลี้ยงพี่พี่สุเขา เลี้ยงสามร้อยคน
எல்லாரும் சாப்பிட்டு பார்த்து சந்தோஷம்.
นี่นะฮะ คือเขารออยู่
ฮะ
เหมือนพี่สุเขาจะต้อง
เฮ้ยเราพวกเราเริ่มกินเลยเพราะว่าเอ๊ะเห็นคนอื่นกินเราก็
เสิร์ฟก่อน
happy แล้ว
นี่นะฮะอันนี้ก็รอเขาอยู่ข้างในสามร้อยคนนะฮะ
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยว
รอคนให้มาครบเลย
จะรอคนให้มาครบนะฮะประมาณนี้ไม่กี่สิบคน
เฮ้ยพี่คนเราเนี่ย three hundred fifty to come yeah.
นี่นะครับก่อนสวดเอ้ยก่อนให้ข้าวเขาจะสวดมนต์ก่อน เขาจะกินในใบไม้อะไรนะ ใบตอง นี่นะฮะ เราก็จะเลี้ยงคนประมาณนี้ นี่นะฮะ คนสามร้อยกว่าคนนะแต่เขาจะค่อยๆมาพี่ซูไปนู่นละ โอเค
บวชเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆนะ ถือบวชอยากบวชเหมือนกันนะ
เขายังถือ
เออ ดีแล้วแหละ ไม่ไหวไหมเนี่ย ถ้าไหวก็พอ ไม่ไหวก็พอนะ อ่ะ Okay, super. Hey kids, how are you feeling? Feel nice?
Feeling very happy.
Yeah, giving food to people, yeah?
Very good deed to the people on this day.
Very good. เป็นไงซะความรู้สึกเป็นไง
สุดยอด สุดยอดเลย
ความรู้สึกเป็นไงคะ Nice, okay.
โอเคนะครับ อันนี้มากินข้าวเย็นที่ The Accord นะฮะ The Accord Metropolitan ทุกอย่าง
กำลังจะไป
กำลังจะไปชั้น
ชั้น
top เพื่อที่จะไปกินข้าวฉลองวันเกิดของพี่สูนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิวจะเป็นยังไงนะ Let's go โอเคมากันนะ นี่ถึงแล้ว น่าจะเดินไม่รู้มาถูกทางหรือเปล่าลองลองมาดูดิใช่เปล่า เอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยสวยเลย
เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค บรรยากาศสูงสูง
Okay. Uh, I don't see. Right.
นี่นะฮะ วิวยังสวย
And uh, can we have one more chair in the middle here, please? Please, that we can all just
นี่นะฮะ โอเค เพิ่งมาถึงร้าน
Yeah, yeah, yeah. See Miss Rachel. Come. Hello, Miss Rachel.
นี่นะครับ ฉลองวันเกิดครบ
We'll see Miss Rachel.
สามสิบห้าปีจำได้จำได้เกือบแล้ว
เกือบไปแล้วนะ
Cold, Miss Rachel.
สมองเบลอนิดนึง
See, she has a fork. Do you have a fork, Tiger?
อันนี้ก็เป็นเบียร์ Kingfisher นะครับ Kingfisher นี่
You have a fork? Ooh, Tiger.
ใช้ได้เลย อธิบายไม่ถูกว่ารสชาติมันเป็นไงแต่ Kingfisher คือ
Oh,
ใช้ได้เลยฮะ
look at this, look at this. Sharp, sharp, look, look,
โอเค แล้วก็ดูคริกเก็ตอยู่ background สุดยอดเลยฮะ
look what happens.
สุดยอดเลย นี่นะแชมเปญอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองชิมกัน
You wanna explain something?
เฮ้ย อะไรนะ Your Thai- Your Thai is so cute. ภาษาไทยเขาน่ารักนะแม่ เขาคุยน่ารักนะ
Hey, bad,
Yes or no?
bad wolf.
No.
Wolf has come.
Yes or no?
No.
Wolf has come.
ดูดูดู Yes or no? ให้เปล่า
Yeah. It's uh, I mean no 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 yeah yeah no. And then he said อ่าเก็บอาการ
อ่า
like that.
อ่าเก็บอาการ Look at the Thai, no, it's so cute. อ่าเก็บอาการ
Papa said it with the accent and everything.
You cannot do it.
How did he say it?
Don't be like this.
อ่าอยู่เก็บอาการ
Don't be like this. I'll throw you out.
นี่นะครับ
จะให้กูอ๋อ
มากิน อาหารไทยที่เชียงใหม่มีลาบไก่ แล้วก็ยำวุ้นเส้น แล้วก็น่าจะมีอีกนะ
Yeah, yeah.
นี่นะฮะ ลาบไก่ที่นี่ อ่ะอ้วนลองชิมก่อนคำหนึ่ง ชิมก่อนดิ อ่าดูเดี๋ยวมัน taste เป็นไง
ได้ยังไงล่ะของอร่อย
อ่า อ่า
ไม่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 เขากิน Chopsticks, no. Spoons and forks will be good.
อืม
แม่
เป็นไง No เหรอ
Give it to
มันเป็นไงอธิบายมาดิ เออ มันอธิบายมา
ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ด ไม่เหมือนไม่แซ่บไม่แซ่บมันแบบรสชาติจืดๆอะเหมือนแบบ
กินได้เลยครับแม่ กินได้เลย นั่งกินเลยแม่
เหมือนอาหารให้ฝรั่งกิน
ที่บ้านเราก็แม่ก็กินอย่างนี้แหละ
อ่า โอเค
เออกิน
นี่นะครับ ต้มยำไก่ที่นี่เขาจะมาแบบ เอ่อ
เหมือนซุป
เหมือนซุป
เหมือน tomato soup อะไรเงี้ย
เออเหมือนซุปแบบ เขาน่าจะมาแบบ เหมือนที่นี่เขาน่าจะแบบ ไม่ได้แบบมาแบ่งกันนะก็คือแบบเหมือน à la carte ของใครของมันนะฮะ
กล้วย
เออ สมมติว่าสั่งต้มยำมาก็คือไอ้ portion เนี้ยก็คือของคนที่สั่งอ่ะ เออ ประมาณนั้น แล้วรสชาติเป็นไง
Okay, you take this.
โอเคนะแต่ว่ามันไม่เหมือนต้มยำบ้านเรา
ก็ อ่ะ รสชาติเป็นไง
What?
แต่ต้มยำ Try to speak in Thai so the viewers can understand. อ่ะ รสชาติเป็นไง
Just for the subtitles.
No time. เปรี้ยวหวานเผ็ด อ่ะ ยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว แล้วอร่อยไหม
แม่ก็เลยต้มยำ
พอได้
อืม
Yeah, it's a nice soup, not bad.
อืม
โอเคครับ ประมาณนั้น Sure.
Uh, Wi-Fi. You're staying. You're not staying in the room side.
We're not staying here now.
I'll connect it for. I'll get you the password.
Ah, sure, thank you.
ฉันฉี่
อันนี้ยังถ่ายอยู่อีกเหรอเขาถ่ายทำไมเขาถ่ายทำไมเขาถ่ายทำไมเขาพอ
And, and what is this? This is
Uh, it's a Thai crackers. Thai crackers.
Thai crackers?
Crackers.
You, are you Thai? No. Thai crackers.
You guys are from which place? I
Not cutting. You're go you're going you're going live.
Please.
You're going live. She uh, she did a ferry, that's for sure.
What did she do?
She did a ferry. All right, what did you order? The sushi crab smoked. นี่นะฮะซูชิปูปูอัดเอ้ยไม่ใช่ปูอะไรสักอย่างนะฮะ
Yeah, ปูอัด on
ปูอัด right?
Yeah.
Okay, enjoy.
What did she do?